ครับ กราบสวัสดีครับผม พ้อกับผมคือเก่าครับบอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างครับผม มื้อนี้ก็จะมาเปิด แพ็คครับการ์ดเขียวแล้วก็ ไอ้แพ็คอิหยังของอั่นอิตาเลียนบ่หรืออิหยัง ก็มา เผื่อมีคนอยากรู้ครับ ก็เปิดแพ็คไปนำเดี๋ยวจะ เล่า ประวัติ ของผมมาประวัติส่วนตัวถ้ามีคนรู้ว่า ถ้ามีคนอยากรู้นะครับ ว่าผม รวยหรือจั่งซั้นจั่งซี้บ่นะครับ <laughs> เอ่อ ประวัติคร่าวๆครับประวัติคร่าวๆ ก็ ไอ ดี นี่ ไอ ดี บอกบาครับ ไอ ดี เกมบอกบาครับ ก็ อันดับแรกผู้ใดเผื่อมีคนอยากรู้นะครับว่าผมเป็นคนจังหวัดหยังเกิดอยู่ไสอยู่ไสครับ ก็ผมเป็นคนแต่จริงๆเลยอยู่ก็คือผมเกิดอยู่กรุงเทพครับเกิดเป็นเกิดกรุงเทพนี่ครับ ก็ <coughs> แม่ผมก็เป็นคนจังหวัดอำนาจครับอำนาจเจริญหลายคนสิอาจรู้จักอยู่ อำนาจเจริญพ่อผมเป็นคนอุบลนะครับ ผมก็เลยมาใหญ่โตใหญ่ก็ เติบโตก็อยู่อำนาจเลยครับ ก็เรียนอยู่โรงบาลไอ้โรงโรงเรียนอำนาจนะครับ อำนาจ ก็เรียนจนจบมหกครับโอ้ยมมไอ้ปหกปหก ปหกแล้วก็มา ต่อมัธยมครับ ต่อมัธยมขึ้นมหนึ่งมหนึ่งฮอดมสองผมก็ ไอ้ เก็บขยะครับเก็บขยะขาย เก็บขยะในโรงเรียนนี่ครับมันเป็นชมรมหรือหยังเนี่ยเก็บในขยะโรงเรียนครับก็ผมก็เอาไปขายก็ได้เงิน เงินก็เก็บ สะสมไปเรื่อยครับสะสมเงินเก็บมาฮอดมแต่มหนึ่งฮอดมสองก็ได้สองสามสี่พันอยู่ ถ้าจำบ่ผิดนะประมาณนี้นะ ก็ โทรศัพท์เครื่องแรกครับ ที่ผมซื้อนะ โทรศัพท์เครื่องแรกตอนอยู่มสองครับประมาณใกล้สิปิดเทอมแรกแล้วครับ เทอมแรกก็โทรศัพท์เครื่องแรกซื้อต่อกับหมู่ครับ หมู่ก็คนรวยนะครับคนรวยซื้อต่อนำเขาเก้าร้อย ก็เงินเจ้าของเงินเก็บสะสมเองครับไปเก็บขยะขาย ถามว่าอายบ่ตอนนี้ก็นึกไปแต่กี้ก็สิสมัยแต่กี้ก็มันก็อายแหล้วนะ แต่สมัยเด็กน้อยก็บ่อายปานใด ก็เก็บขยะขายรอบโรงเรียนนี่ครับเก็บมัธยมเนาะมันโรงเรียนใหญ่เดะ พันสองพันคนเนาะ โรงเรียนใหญ่ ก็เก็บขยะขายโทรศัพท์เครื่องแรกก็ตอนอยู่ ม. สองครับ ได้โทรศัพท์ได้ใช้เครื่องแรกเลย เครื่องแรกตอนอยู่ ม. สอง แล้วก็ ก็เรียนจนฮอด ม. สามครับ ม. สาม จบ ม. สาม ผมจบ ม. สาม จบ ม. สามก็ต่อไปต่อ ปวส ปวชหรือ ปวส เรียนได้ปีครึ่งครับ ปีครึ่งบ่จบครับ ติดสาว <laughs> บ่จบครับบ่จบ ก็เลยไปต่อ กศน. กศน. ม. หก ก็สิผมก็เรียนบ่เก่งปานใดก็ปึกปึกแหน่ล่ะ ก็ต่อ กศน. ม. หก กศน. ก็จักปีวะสี่ปีบ่ สามปีหรือสี่ปีจำผิดผมก็จำบ่ได้คือกันมันก็โดนแล้วเนาะหลายปีแล้ว แล้วก็ <coughs> เรียน ได้เรียนได้ปีหนึ่งก็เฮ็ดงานนำบ้านครับเลาะวัยรุ่นเนาะตามประสาวัยรุ่นก็เลาะเลาะนำบ้านนำ <laughs> นำหยังไป กินเหล้าสูบยาทุกอย่างครับเอาทุกอย่างผมอะ แล้วก็เฮ็ดงานแบบ ไปแป๊บหนึ่งก็ถูกจับครับถูกจับ ก็บ่ได้อายหรอกเว้าประวัติจริงจริงให้ฟังก็ถูกจับไป ช่วงนั้นสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดปี ก็เข้าสถานพินิจครับพินิจ เข้าได้จักมื้อเองแม่ก็ไปประกันออกครับประกันออก ประกันออกก็เลยมาเฮ็ดงานกรุงเทพตอนอายุสิบเจ็ดตอนนั้น ก็เฮ็ดโรงงานเถื่อนเถื่อนแหน่ล่ะเพราะว่ามัน อายุเราบ่ทันถึงมันต้องมี เฮ็ดประกันสังคมได้แม่นบ่แต่ว่าผมไปเฮ็ดประกันสังคมบ่ทันได้ มาเฮ็ดโรงงานเถื่อนเถื่อนแหน่ ก็มาเฮ็ดฮอดอายุสิบแปด ก็ไปหานำก็ออกจากโรงงานครับไปหานำไสก่อสร้างต่อบัด ไปนำก่อไสก่อสร้างต่อไปนำเฮ็ดผู้รับเหมาจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ ไปจนฮอดอายุ สิบเก้าหรือเท่าใดเนี่ย ถูกจับอีกครับ <laughs> จับอีกทั้งหมดผมถูกจับอยู่ประมาณสี่รอบครับถูกจับมีแต่ยาล้วนล้วนครับ จับอยู่ประมาณสี่รอบ อันนี้ก็ใช้เงินยัดครับรอบนี้บัดใช้เงินยัด ออกมาก็ กศน. ก็ยังเรียนอยู่เดะลงไปสอบอยู่เดะ ก็ปีสุดท้ายปีที่สามหรือปีที่สี่กศน. มันเรียนสามหรือสี่เนี่ยผมจำบ่ได้ ก็ ปีสุดท้ายให้แม่ไปแก้ศูนย์ให้อันนี้ก็เว้าซื่อซื่อดอก เพราะความชั่วเจ้าของ ก็ให้แม่ไปแก้ศูนย์ให้แก้ศูนย์แก้ รอให้จึ่งได้วุฒิ ม. หก มาครับ ก็ให้แม่ไปแก้ให้ก็มาเฮ็ดงานกรุงเทพต่อบัดนี้ เฮ็ดงานโรงงานทั่วไป ก็มีผู้สาวมีลูกผู้หนึ่งครับ มีลูกผู้หนึ่ง ปะกันไปล่ะครับก็เลิกกันไป มีลูกก็บ่ทันพอคราวก็เลิกครับเลิก แล้วก็ทั้งหมดผมมีลูกอยู่สามคนครับ สามคนเนี่ย คนละแม่นะครับ สามแม่ สามแม่ครับ สามแม่ แล้วก็ ช่วงยี่สิบเอ็ดบ่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกณฑ์ทหารครับ เกณฑ์ทหาร ผมก็เลยไป สมัครครับ สมัคร สมัครทหาร สมัครก็เลยลงอุบลครับ สองปี สองปี กับผมสิเป็นปีเดียวกันเลยนะ ผมเอาวุฒิมหกยื่น อยู่วุฒิมหกยื่นมันก็สิลดให้มาปีหนึ่งก็เหลืออยู่ปีหนึ่งแต่ว่าผม ผมอยากรู้ว่าเขาเจ้าคือย้านกันแท้ ผมเลยอยากลอง สองปีเหมือนกันนะ ก็เป็นสองปีครับ เป็นช่วงนั้นก็ ช่วง เขารบกันอยู่ว่าอยู่เขาพระวิหารครับ ช่วงรบกันนั่นล่ะ ช่วงแย่งชายแดนกันกับเขมรนะครับ ช่วงรบกันผมก็ขึ้นไปออกรบกับเขาแหละครับ ก็บ่ได้ไปยิงหยังเขามากมายหรอก <coughs> หลังจากเป็นทหารก็ ก็มีผู้สาวผู้หยังแหน่ก็ มีลูกอีกผู้หนึ่งครับ มีลูกอีกผู้หนึ่ง ครับ อีกผู้หนึ่งก็ เลิกกันครับ เลิกกันอีกคือเก่า เลิกคือเก่า เลิกคือเก่า ก็ไป ไอ ดี ที่สามต่อแป๊บหนึ่งครับ ไอ ดี ที่สามต่อครับ เลิกกันแล้วก็ก่อนสิปลดทหารปีที่สองก็ มาพ้อ ผู้สาวอีกผู้หนึ่ง ก็เมียซุมื้อครับ คนปัจจุบันนี่แหละครับ ก็พ้อกันมาตั้งแต่สมัยเป็นทหารพู้นล่ะ คบกันมาแบบเก้าปี แปดปี เก้าปี เกือบสิบปีแล้วครับ ประมาณนี้นะ เกือบสิบปีแล้ว แปดปีหรือเก้าปีนี่ ก็ปลดทหารมาก็มาเฮ็ดงานกรุงเทพ ถูกจับอีก <laughs> ถูกจับอีก ก็ประกันอีกคือเก่า เอาเงินยัดครับ รอบนี้เอาเงินยัด แล้วก็เฮ็ดอีก ช่วงอายุยี่สิบห้าบ่ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า อันนี้ถูกจับบาดก็มาอยู่ ไอ้ คลองด่านนี่ครับ คลองด่านอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แม่ก็มาประกันครับ รอบนี้ก็ได้นอนครับ รอบสุดท้าย ก็ได้นอน แม่ก็มาประกัน ก็เล่าสู่ฟังครับ ชีวิตผมอาจจะบ่ได้สวยหรูปานใด ผู้ ผู้ ผู้อื่นปานใดครับ ก็แต่พู้นมาก็รอบพู้นมาผมก็เปลี่ยนตัวใหม่ ปรับตัวใหม่หมดซุอย่างครับ เฮ็ดใหม่ทุกอย่าง แต่เหล้ายาก็ยังสูบคือเก่าครับ กินเหล้าสูบยาคือเก่า แต่ว่าเรื่องแนวอื่นตัด ตัดถิ้มเบิดเลยครับ ไปตัดถิ้มเบิด <coughs> ไปเฮ็ดมา ผมก็แต่พู้นก็เซาหมดเลยครับ เซาทุกอย่าง ก็อยู่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาก็ เป็นหนี้เป็นสินแหน่ล่ะครับ ก็เฮ็ดมาซุมื้อนี้ก็ มันซุมื้อก็เฮ็ดมาก็อยู่ เอ้อ ก็อยู่นำแฟนปัจจุบันนี้ก็อยู่กันมาก็ได้จักคบกันมาก็แต่งงาน คบกันมาได้ปีกว่า ปีหนึ่งก็แต่งงาน แต่งงาน แม่ไปแต่งให้ แต่งงานก็อยู่นำกันมาประมาณสองปี จั่งค่อยเอาลูก ก็มีลูกผู้หนึ่งครับ เบิดเสร็จละสาม เบ็ดเสร็จละสาม ก็อยู่นำกันมาเรื่อยเรื่อยครับ ก็สร้างเนื้อสร้างตัวนำกันมา ก็ทุกมื้อก็บ่ทันมีหยังคือเก่า ก็มีแหน่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นของเจ้าของ ก็รถใหญ่ครับ รถใหญ่รถกระบะ ซุมื้อก็มีรถกระบะ รถใหญ่ก็มีภาระขึ้นมาครับ ก็เทิงลูกพร้อม ชีวิตผมก็ โอ้ ทุกข์ยากมาแต่น้อยพู้นเดะครับ สู้มาแต่น้อยล่ะ ก็บ่ได้ดีปานใด <laughs> บ่ได้ดีปานใดก็ โอ้ คิดมากลับไปได้ก็ โอ้ ก็สิโตนเนาะ สิโตนพ่อกับแม่ล่ะวะ แต่ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ก็ช่วงมันคือช่วง ช่วงหูหนวกตาบอดไปแหน่ <laughs> หูหนวกตาบอดไปแหน่ ก็ถือว่ายังดีนะครับ ผมก็ยังถามว่าดีบ่ ดีอยู่ ถือว่ายังกลับมาได้ก็โอเคนะผมว่า กับพวกเรื่อง แต่ผมสิปึกแต่เรื่องการเรียนนี่ล่ะ แต่ว่าเรื่องพวกที่ว่าเฮ็ด ผมเฮ็ดยูทง YouTube จั่งซี้ เห็นผมเฮ็ด YouTube ลงหยังนี่ผมก็บ่ได้เก่งเดะ มันบ่เป็นเดะเดะ ทีแรกเฮ็ดบ่เป็นเดะเดะ ก็สิว่าจั่งใดวะ ให้เบิ่ง YouTube เบิ่งเขาเจ้าสอนไปเรื่อย เฮ็ด จำเอาบัดจำเอา จำก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหยังมาเรื่อยเรื่อยครับ เพราะเจ้าของคลายเครียดเนาะ บ่ได้คลายเครียดก็ยังเฮ็ดสนุกม่วนม่วนเวลาว่างว่างจั่งซี้ <coughs> มันก็สิ ผู้ลางคนก็อาจจะว่างว่างก็ได้หาตกปงตกปลากับหมู่ แต่มันก็แม่นครับ ลางเทื่อไปตกปลามันบ่แม่นได้ตกปลา กินเหล้ากินเบียร์มันก็เมา ก็เปลืองเงิน <laughs> ไปก็เปลืองเงิน บ่อยากไปปานใด ซุมื้อก็บ่ได้ไปไส อยากกินก็ซื้อมากินอยู่ห้องเจ้าของครับ อยู่บ้านเจ้าของ <coughs> ก็ยังดีครับ ซุมื้อนี้ก็ยังดีอยู่ ก็พอได้มีอยากมีกินจักหน่อย ก็ยังดีขึ้นมาครับ ถามว่าตอนนี้มีอยู่บ่ คือเก่าครับ ก็ ก็ ก็พอมีอิหยังขึ้นมานิดหน่อยก็บ่ได้ถือว่า ก็เป็นหนี้ยังเป็นหนี้คือเก่าครับ ก็บ่ได้ว่ารวยไปหยังดอก ยังเป็นหนี้เป็นสินคือเก่านั่นล่ะ ก็คือสิเฮ็ดงานก็คือว่าคิดคิดไว้ก็ว่าสิสิ้นปีนี้ครับ สิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้ผมก็ ก็สิได้ออกจากงานครับ ออกจากงานประจำแล้วก็สิไปหาเฮ็ดงานหลักบัดสิไปแล่นรถอยู่บ้านครับ กลับไปอยู่บ้านกับลูกกับพู้นล่ะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนา <coughs> ก็สิกลับไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั้น ก็เฮ็ดงานมา โอ้ แต่อายุสิบเจ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้ว ก็หลายปีอะ สิบกว่าปีอะ เริ่มเบื่อเบื่อแล้วครับ อยากกลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องเจ้าของ หาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนไปจั่งซั้น มีว่างว่างก็ไปหาขับรถรับจ้างส่งของจั่งซั้นล่ะครับ อยู่แถวบ้านเนาะ ว่าสิไปอยู่ทางบ้านเมียพู้นล่ะครับ หวย ไอ ดี ได้ละบาดนี้ เว้าไปเว้ามาลืมเลยบ่ ไอ ดี <coughs> จาก ไอ ดี ไก่แมสซี่ เดี๋ยวไป ไอ ดี ลุงปินิเกะครับผม ไอ ดีลุงนะครับผม คลิปนี้เพื่อนอะไรครับเว้าไว้นำจ่มไปนำเนาะ <laughs> คลายเครียดคลายเครียด คือสิเครียดซะบุ <laughs> เว้าไปเว้ามา เว้าสู่ฟังครับ เผื่อไผอยากรู้อยากหยังเนาะ ชีวิตคนเราแต่ละลางเทื่อมันก็บ่แน่บ่นอนนะ อืม เปิดไปนำจ่มไปนำนะ <coughs> ก็ถามว่าชีวิตผมนี่สู้เขาได้สู้แต่น้อย แต่น้อยไปโรงเรียนก็ แต่อะไรแต่อนุบาลนะ อนุบาล ถ้ารุ่นผมนะ รุ่นผมก็ เข้าอนุบาลนี่ได้เงินไปโรงเรียนมื้อละบาท มื้อละบาท มื้อละบาทซื้อบักหุ่ง ซื้อตำบักหุ่งลูกชิ้นจักไม้หนึ่ง กี่ครกละจักบาทวะ ครกละบาทหรือห้าสิบตังค์นี่ล่ะแต่กี้ เริ่มขึ้นมา ป. สาม ป. สี่ ก็จะได้ห้าบาท โรงเรียนห้าบาท ได้ห้าบาท แล้วก็ขึ้นมัธยม ช่วงขึ้นมัธยมผมได้มื้อละจักบาทวะ ตรงเรียนมื้อละ ม.หนึ่งได้สิบห้าบาทหรือสิบเจ็ดบาทวะ ขึ้น ม.สอง ม.สาม กับข้าวมันขึ้นเนาะ ก็จั่งได้เป็นยี่สิบบาท ตอนมัธยมเดะ จั่งได้เป็นยี่สิบบาท แล้วก็ช่วงเรียน ปวส ปวช ปวชก็ได้เป็นสามสิบบาท <coughs> บ่รวมกับน้ำมันรถเดะ น้ำมันรถมอไซค์จั่งซี้ขี่ไปโรงเรียนก็สิได้ต่างหาก ได้บัดยามพู้นล่ะ บัดยามน้ำมันรถเบิดจั่งบอกเลา เลาก็จั่งให้ไปเติม <coughs> เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดส่วนมากสิได้ใช้แหน่ ได้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ ก็ของเล่น ไอ้ ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ส่วนมากสิเป็นเงินเจ้าของ ก็บ่ได้ว่าขอเลาดอก ก็เงินเจ้าของ แต่สมัยไอ้ ไปปีสุดท้ายครับ ก็มีแต่สมัยน้อยน้อยก็ <coughs> แต่บ้านเราเนาะสมัยอีสานมันสิมี พวกหาปลาหากบ แต่กี้ผมก็ไต่ปลาไต่กบ หาหนูจั่งซี้บ่ ใส่บ่วงหนูแต่กี้ ใส่บ่วงหนู โอ้ แต่กี้มันหาง่ายนะแถวบ้านเราเนาะ ผมก็หาได้มื้อละสี่ห้าตัวจั่งซี้ ก็มาขายตัวละซาวบาทสามสิบบาทแต่กี้ ซาวบาทสามสิบบาทสิบห้าบาทก็มี ก็เก็บสะสมมาเรื่อยเรื่อย จั่งได้ซื้อนั่นซื้อนี่นำเขา ไปเที่ยวงานวัดงานวัดก็จั่งได้ซื้อนำเขานะ ซื้อข้าวนอกขนมจั่งซี้ ก็ขอ ถ้าไปขอเขาเจ้ามันก็ ก็ขอได้อยู่แต่ว่ามัน มันก็สิยากแหน่ล่ะ คือเข้าใจเนาะแต่กี้เนาะ มันก็ เพิ่นก็บ่ได้มีให้เราปานนั้น เราก็ต้องหาเอง อยากได้หยังก็หาเอง โทรศัพท์เครื่องแรกผมได้ใช้ก็ซื้อเองกับมือ จำได้เท่าซุมื้อนี้อิหยังว่า <coughs> ไอ-mobile แต่กี้ ไอ-mobile โทรศัพท์เครื่องแรก แล้วก็เฮ็ดงานเป็นมีเงินแหน่ก็จั่งซื้อ จั่งเริ่มซื้อมาได้จนเท่าซุมื้อครับ ก็เรื่องโทรศัพท์บ่เคยได้ขอเงิน ขอเงินแม่ซื้อเลยครับ ก็สิรบกวนเลาแต่ แต่เรื่องไอ้ ไอ้ประกันตัวน่ะ <laughs> แต่ว่าประกันก็บ่ได้เอาเงินออกมาจั่งซี้ เรารายงานตัวครบจั่งซี้ เขาก็คืนเงินให้คือเก่า เอาใบหน้าอิหยังไปค้ำไว้เนาะ สมัยแต่กี้เนาะ เอาใบหน้าเอาใบหยังไปค้ำไว้ ก็คืนให้คือเก่าครับ มันก็สิเสียค่าน้ำมันค่าหยังเท่านั้นล่ะ เวลาไปงานรายงานตัว เอ้า คือบ่ได้ตัวดีแท้วะ เปิดไปเปิดมาก็เลย เออ คือจะได้ยินข่าวว่าแขนสตาร์ทบ่ ตันร้อยบ่เนี่ย ได้ยินข่าวว่าตันร้อยนะครับตัวนี้ <coughs> ขอโทษขออภัยครับ คันคอ ตัวนี้ตันร้อยบ่วะ เดี๋ยว ใช่ล่ะ ยังว่าตันร้อยตันแหล่ โอ้ร้อยอีหลีครับ ไปประมาณนี้ไป ก็โอเคครับผมสำหรับ ไอ ดี นี่ก็ ไอ ดี สุดท้ายแล้วครับก็สิประมาณนี้นะครับ ก็บ่ได้รีวิว ไอ ดี ปานใดครับเพราะว่าบ่ได้บ่ได้ค่อยได้ตัวหยังมาเสริมทัพครับ ไอ ดี สุดท้ายก็สิประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ผู้ใดมักก็ ฝากนะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดติดตามครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะ เพื่อกำลังใจหน่อยครับ ก็ซุมเปิดมาได้นี่ก็คือสิ คือสิบ่ได้อัปดอกครับบ่ค่อยได้ใช้ดอกผมว่า ก็จั่งเดี๋ยวเบิ่งครับมันมีตัวใดใช้ได้บ่ได้ผมก็จั่งมาไล่เบิ่งอีกทีหนึ่งครับเปิดเปิดบ่ได้เบิ่งคือกันว่าหั้นจักได้ตัวหยังแหน่ เปิดเปิดอย่างเดียว ฝากครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับก็ มื้อนี้ก็มาจ่มแหน่เล่าประวัติคร่าวๆครับก็อย่าเพิ่งรำคาญกันครับ <laughs> ผมเว้าให้ฟังคร่าวๆครับ ถ้า เว้าอีหลีก็สิถ้าไล่เรื่องไล่ราวอีหลีฮ้วย ผมก็ว่าคลิปนี้ก็สิประมาณสองมื้อพู้นแหละสิจบ <laughs> โอเควันสำหรับนี้ขอบคุณครับผม โอ้บ่หมานปานใดรอบนี้